กินข้าวเช้าจ้า กินข้าวเช้ากัน กินข้าวไปด้วยฟังข่าวไปด้วย ผัดบวบ
ไรวะน่ะ
ฮะ
ไรป่ะ
ทำไลฟ์สด เออทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้เดี๋ยวเพลงติด เพลงติดไม่ได้ เดี๋ยวเขาบอกต้องแบ่งรายได้ให้เจ้าของเพลง
เหรอ
อันนี้แกงขี้เหล็ก
อะไร
หืม
หอย
อืม อย่างเงี้ย คนเล่น YouTube อ่ะ กินข้าวไปเล่นไป
ซื้อไก่มาเปล่าวันเนี้ย ตูดนะนะ
มันตกโอ้โหหั่นก็ชิ้นมือบะเต๋อเลย
พ่อค้ามันขี้เกียจเนาะ หั่นชิ้นใหญ่
เมื่อวานลืมอะไร
ที่ไหน ไม่รู้อ่ะมีข้าวเหรอ
บุ้ง
เออเว้ย ต้องจด
น้องจะบอกลืมอะไรนะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
มาให้เมื่อวาน
เตี้ยเอาโทรศัพท์ไปหน่อย เด็กกินข้าวมันจะดูอีก
ดูที่ไหนกูทำงานอยู่ ไม่ได้ดูทำงานอยู่
ผัด ผัด
ฮอต
มีเหตุการณ์ในตู้ลืมเลยว่าจะผัด ผัดน้ำมัน
อืม
เอาเลยปลาหมึก
น้ำมันหอย
ไอ้เดี๋ยววันนี้เล่นสองอย่างเลย
ผัดบวบกับแกงขี้เหล็ก
เขาผัดหรือมึงผัดเนี่ย
กูกินเขาผัด
เออดีมากแกงขี้เหล็กเขาก็แกง
ซื้อ
เออเอานึกว่ามึงแกง
ไอ้วอเขาเอามาขายเมื่อเช้า
กี่บาท
30
วอนี่คือใคร
คนชาวบ้านมันแหละ
ลูกพี่ลูกน้อง
ติดกับบ้านมันอ่ะ
เป็นลูกของน้องสาวพ่อ
กูถามไอ้นุ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งอะมันไอ้นี่ อะไรวะตัวผสมไม่ครบของมึงอะขาดสองตัว
อืม เคมีมาไม่พร้อม
อืม ก็เลยยังไม่ได้ยิง
อืม
เพราะยิงไปเดี๋ยวเปลี่ยนวันที่ตัวอีก
อืม
มันก็เลยยังไม่จ่ายให้เพราะว่า ไอ้นั่นเคมีไม่พร้อม
ถ้ามาวันจันทร์กูหยุดนะ ถนอมมันก็คง
จะไปหาหมอ
ถ้าวันจันทร์อสมเขาจะมาฉีด
ฉีดยาแมว
พิษสุนัขบ้ากันเนี่ย
ยา
อืม
กูไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ะ อ๋อมันคนละหมู่กันมันคนละเขต ใช่ไหม
หรือจันทแม่ปะ
อืม ของเราสนับพุ
อืม
มันคนละเขตคือ เวลาอะไรเนี่ย
พักร้อน
ไก่ไม่เห็นบอกนะ
มึงเกิดล่วงหน้าไปแล้ว
เสร็จแล้ว
ที่ยายไก่จะบอก
หืม
คนเปิดบ้าน
อืม
อสมเขาจะบอก
ก็บ้านพี่ไม่มีหมา
อืม
อืมไม่หรอ
เขาลืมหรือเปล่า
อาจจะมาไม่พร้อมกันเนาะ
หมามันตรงกันมั้ง
แล้วแต่มาไม่พร้อมหรอก
แถวบ้านกูไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบเงียบ ไม่เห็นประกาศหาอะไรเลยเงียบกริบ
ถ้าหมูเราไม่มีบางทีเจ้าแม่เขาก็ไปฉีดให้เรา
อืม
อืม
ยามือเหรอ
อืม แต่เราต้องเสียค่าจ้างคนฉีดนะเข็มละ10 บาทตัวละ 10 บาทอืม
เหรอ อืม
มันก็ไม่แพงหรอก
ไม่แพงหรอกตัวละ10 บาท
ดีกว่าพาไปฉีดเอง
อืมไปฉีดเองก็เป็นร้อยเนาะ
100 แหละ
ร้อยลง
100 กว่าเปล่า
ร้อยลงตอนนั้นอ่ะ
ยาคุมยัง100แล้วเลย แต่ก่อน50 บาทเดี๋ยวนี้เอา100แล้ว
นี่พฤหัสนะ
เอาปีที่แล้วอ่ะ
พฤหัส
วันนี้มันพฤหัส
ว่าแมวกูไปฉีดใช่ไหมกูก็ไม่รู้ว่ายายหน่องเขาย้ายที่แล้วกูขับเข้าไปข้างในหนนที่ไหนได้ของเขาอยู่ติดถนนเขาย้ายออกมาข้างนอก
เขาทำหน้า เขาทำดีนะ
กูก็ไม่รู้
เขาทำดีแล้วทำร้านดีแล้วแต่ก็หมอคนเดิม
ย้ายออกมาข้างนอก
กูไอ
ผมไม่ค่อยจับหมาแมว
ไอร้านเนี่ยกูไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ไอหมอนี่แหละ
ผมไม่ค่อยจับ
หมอไม่จับดูแมวแล้วกูจะรู้ไหมว่าแมวเป็นอะไรกูก็งง
แต่ก็ยังดี
อืม
มีที่ผ่าตัดเป็นส่วนตัว
<laughs> เออ อืม
มีสองในแฟลตก็มี
นะแต่เขาต้องเอาไปนู่นพยอม
อืม
เพราะว่าร้านหมอเขาอยู่ที่พยอม
อ้าว มันมีอีกร้านหนึ่งที่เด็กแถวบ้านผมบอกอ่ะ
อืมนั่นแหละร้านเดียวนั่นแหละ
นั่นสัตว์มีร้านเดียว
ไม่รู้ เห็นบอกมันอยู่ในแฟลตอ่ะแต่กู
ขาย
อืม
ไม่รู้ร้านไหนกูไม่เคย
อาหารหมาแมวผู้หญิง
อืม
พาไป
แต่เขาฉีดวัคซีนอะไรได้แต่ว่าถ้าผ่าตัดต้องไป
อืม ก็ฉีดได้ยาก็ฉีดได้
ไม่พูดถึงไปฉีดยา
อืมก็ฉีดได้
ใน นั้น
แต่ว่าผ่าตัดน่ะก็ต้องไปที่พยอม
นี่ไปทำอยู่ซื้ออาหารบ่อยร้านเนี้ย
อืม
อาหารเขาถูกนะ
ถูก
อืมแต่ซื้อไม่ถูกอ่ะ
อืม แล้วถ้าเราจะเอานะถ้าเราโทรสั่งเขานะเขาก็ขับไปให้เราแต่เราเกรงใจเขาไง
อืม ผู้หญิงเนาะ
อืม
ลูกโอ้โหลูกสองสามคน
อืม
อยู่ข้างเซเว่น ติดเซเว่นเลย
ถ้ารับฝากหมาแมวด้วยถ้าใครไม่อยู่ก็เอาไปฝากเขาเลี้ยงแต่เสียตังค์นะไม่ได้ฝากฟรีนะอืม
อ๋อเขาจะรับฝากเลยเหรอ เอาไปเขาใส่กรงไว้เลย ใส่กรงร้องชิบหายเลยมึงแมว
ถึงโทรศัพท์ใคร
ตอนนึก
โอเค
บอกว่าตอนนึก นู่นหาอะไรมันฟังโทรศัพท์อยู่ มันนั้นไม่เปิดลั่นลั่นลั่นใช่ที่ไหนอะ
ก็บ้า
ของมนุษย์ เออเสียงมันอยู่
อื
ฮัลโหล
ม
แถวๆเนี้ย
ฮัลโหล
หายก็ไม่รู้ของใคร
ว่า เอ้า
อ๋อมันไม่คุยด้วย
ฮัลโหล
ทำไมมันวะ
ว่า
อ้าวมึงก็ถามมันเด็กทำไมมันมืดวะ หลับไปแล้วมั้ง
หืม ใช่ขวดหนู ขวดหนูจ้ะ แม่ก็โทรมา
<laughs> เขามาฉีดที่บ้านแกหรือไงหรือว่าต้องเอาแมวไป
โห แมว20 กว่าตัวมึงให้กูขนไปไงวะ
ชิบหายใครจะมาฉีดให้มึงอ่ะ
อ่ะก็ต้องมาดิ
ใครจะมาฉีดให้ที่บ้านวะ แถวบ้านกูไม่มีหรอกถ้าจะฉีดนุ่นต้องพาไปเองหนู
พาไปไม่ไหวอ่ะ20 กว่าตัวมึงจะให้กูเอาใส่อะไรไปอ่ะ
มึงไปพาไปเขาก็ไม่ฉีดให้มึง
อืม
เขาไม่มาสนใจมึงหรอกจะพาไปไหวไม่ไหวก็
อ่ะถ้าแม่เขาจะไปฉีดตามบ้านเลยถ้าแม่บอกเขาไปเข้าตามบ้านเลยน่ะ
ของกูไม่ไปหรอก ของกูไม่ไปหรอก กูไม่เห็นมีหาอะไรสักอย่าง กูมาอยู่นี่ตั้งกี่ปีแล้วกูไม่เห็นมีหาอะไรสักอย่าง ฉีดมึงก็ไปฉีดเสียตังค์กันเองกูไม่เห็นมีหาอะไรเลยนะ
อืม
เบื่อมดจังเลย
กูเห็นมันมีฉีดอะไรอย่างของบ้านมึงไม่มีนะฉีดก็ไปฉีดกันเองพาไปฉีดที่ ไอเนี่ยยายนองอ่ะ
อืม
ไม่มีหรอกฉีดก็ไปฉีดเสียตังค์กันเอง
ทำมงทำหมัน เราก็จะแจ้งที่อสมไปอสมเขาจะไปแจ้งมาแล้วเขาก็จะต้องพามา
หัวเราะเคลียร์เคลียร์นั่นแหละ
ยังไม่ได้เขี่ยเลยยังตักข้าวอยู่เลยบอกเขี่ยอีกแล้ว
เคลียร์เป็นไก่เลยเนี่ยพี่ต่อ เคลียร์เป็นไก่เลยเนี่ย
ตักข้าวอยู่เนี่ย
8 โมงแล้ว
อะไรนาฬิกาขี้โกง
เอาอย่างไรอ่ะ
พี่ต่อเคลียร์เป็นไก่เลยเนี่ย
นาฬิกาขี้โกงเว้ย
อ๋ออยู่หรือเปล่า
อืม
กลับไปแล้วมั้งเมื่อวานไม่เห็นหรอก กลับไปแล้วแหละเมื่อวานไม่มี
กูไปส่องมาแล้วกูไม่เห็นรถ
ฮะ
กูไปส่องมาแล้วไม่เห็นรถ
ไม่มีหรอกกลับแล้ว เมื่อวานวันพุธ
กลับไปแล้วเมื่อวานกลับไปแล้วเมื่อวานก็มาเห็นไหมบอกแล้วก็มาไม่นั่นหรอก ถึงจะมาเขาก็มาก็ค่ำคืน
มาตอนไหนก็ไม่รู้
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
แก้ แก้ยา
ไอ้เหี้ยแดกข้าวหมดกองแล้วมั้ง
ไม่หมดไม่หมด
ข้าวนี่เหลือเยอะแยะเหลือ200เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะมารีก็ลงลาก่อนนะคะขอบคุณค่ะ